สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะ เหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง
ครับทุกท่านนะฮะด้านหน้านี่ก็ ทำการเชื่อมล็อกนะฮะ แล้วก็ใส่เหล็กพวก ตรงนี้ด้วยนะฮะ นะ
อืม
ก็เรียบร้อยดีนะฮะ เอฟ ซี ด้านหน้า
เดี๋ยวด้านหลังเดี๋ยว
เหลือ เหลือด้านข้างนะฮะ ด้านข้าง
ถ้า อืม
นะครับ
แล้วก็พื้น
แล้วก็พื้นนะฮะเดี๋ยวพื้นนี่ถ้าเหล็กเหลือเนาะเดี๋ยวผมจะทำการถักอีกนะฮะ
อืมถักให้มันที
นะถัก ให้มันถี่แล้วก็ทำการปูพื้นด้วยไม้นะครับพี่น้อง
อืม
อ่ะ ก็ใกล้เข้ามาทุกทีนะฮะ เอฟ ซี จะได้ใช้งานแล้วครับ
นั่งถ่ายคลิปก็เจ็บตาแล้วนะพี่น้อง
สามสิบเซน
ตอนนี้กำลังใช้ตลับเม็ดนะคะ ใช้หัวคลิป เทียมเขาตัดยากว่ะพวกมาต่อย
อืม สามสิบแปด
เมตรคูณเมตรห้าสิบนะคะ สำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงเนาะ
เม็ด เม็ดเซน เม็ดหนึ่งเซน เซน
โอเคแล้วบอก
อ่า
ใกล้จะเป็นความจริงนะพี่น้องเนาะ เอาวัดได้แล้วดึงตลับเมตรเนาะ ทีนี้ก็มาตัดเหล็กกั้นนะคะ เคาะเคาะ <laughs>
หัวอะไร
เอาเจ้าตอกตอกตอกมันคือมือเจ้าหลุดนะเนี่ย
โอ้โห ตัวนี้แล้วก็ ขั้น สอง หนึ่ง ขั้นหนึ่ง หรือว่าขั้น หนึ่งสอง หนึ่งโอ้มันห่างเกินไปนะ ต้องเท่ากันปึ๊บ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 
เดี๋ยวเหล็กไม่พอเด้อ ข้างล่างสอง ข้างบนหนึ่ง
เดี๋ยว
เอาแจวแล้วพี่น้องเอ้ย มีทำงานแล้วก็เปิดพัดลมด้วยนะคะ เย็นสบายพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมนะคะ ทำการเชื่อมแล้วนะพี่น้อง เราก็รอดูนะคะว่า มันจะสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ออกมาใน
เราก็จะดูว่าจะผิดพลาดตรงไหนดี
รูปแบบยังไง เดี๋ยวเราก็จะคอยตินะคะว่ามันผิดตรงไหนพลาดตรงไหนไม่สวยตรงไหน เสร็จแล้วพอใส่พื้นเสร็จนะเราก็จะเกณฑ์เด็กๆขึ้นรถนะ
ใช่
<laughs> ลองดูเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเราจะเอารถเราไปวิ่งใส่ โคลนไม่ได้เราต้องยืนเฉยๆเนาะ
ใช่
พ่วงได้แล้วก็ให้เด็กๆมาลองขึ้นดูนะคะให้เต็มที่ไปเลยนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ